และนี่ครับเป็นคีย์บอร์ดขนาดเล็กกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ได้ตัวเลขไปใช้งานตัวแรกจาก nubwo เลยครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมมีแล้วเข้าสู่ nubwox Official กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะฮะเราอยู่กับคีย์บอร์ดตัวใหม่แล้วครับผมรุ่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง นะครับผมจาก nubwo นะครับเป็นรุ่นที่บอกเลยว่าน่าตอบโจทย์การใช้งานหลายคนมากๆเพราะหลายคนนะฮะอยากใช้คีย์บอร์ดแบบมีตัวเลขแต่ว่าก็ไม่อยากใช้คีย์บอร์ดแบบ full size หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปใช่ไหมครับแต่ว่ารุ่นนี้ผมรุ่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง รุ่นใหม่จาก nubwo เนี่ยเป็นขนาดที่เล็กกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามีตัวเลขมาให้ใช้งานครับและนี่คือหน้าตาของคีย์บอร์ดแบบคร่าวๆนะฮะทุกคนนี่ประมาณนี้ซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะครับผมไฮไลท์เด็ดๆของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เลยเนี่ยคือเรื่องของ body ที่แปลกใหม่ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นแรกที่ nubwo น่าจะน่าจะเรียกว่ารุ่นแรกได้นะเพราะว่าปกติคือผมไม่เคยเห็น nubwo เขาทำเป็นคีย์บอร์ด body สีสีหรือว่าเป็น keycap ที่มันมีโทนสีที่มันแบบดูลูกเล่นเยอะเอาง่ายๆประมาณนี้นะครับตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะผมจะมีให้เลือกถึงสามสีสามแบบเลยซึ่งสีที่แตกต่างกันนะครับผมอย่างตัวนี้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมเอามาให้ดูนะครับผมผมเอาเป็นสี body สีดำมาให้ดูนะครับผมซึ่งตัว body สีดำก็จะมี keycap ประมาณนี้นะครับผมหน้าตาของมันนะส่วนอีกสองสีที่เหลือครับผมตัว body จะเป็นสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับผมซึ่งตัว keycap ก็จะมีลูกเล่นหน้าตาแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่ง keycap มันเนี่ยดูง่ายสบายตาแล้วก็เพิ่มความสวยงามในการใช้งานเลยส่วนขนาดของคีย์บอร์ดอย่างที่บอกไปเป็นแบบ เก้าสิบเจ็ด ปุ่มครับผมมีขนาดที่เล็กกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็มีตัวเลขให้ใช้งานฉะนั้นคนที่ซื้อไปแล้วอยากได้คีย์บอร์ดแบบเล็กลงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะได้ตัวเลขไปใช้งานด้วยนะครับส่วนอีกไฮไลท์หนึ่งคือรูปแบบของไฟครับผมเป็นแบบมินิ อาร์ จี บี ที่ค่อนข้างจะถือว่าสว่างเอามากๆนะครับแล้วก็ทำให้การใช้งานคีย์บอร์ดเนี่ยด้วย body ของมันที่สวยงามอยู่แล้วเนี่ยตัวคีย์บอร์ดก็จะมีความสวยงามมากขึ้นเลยนะครับแต่ว่าตัวไฟนะครับผมจะไม่ทะลุภาษาไทยนะครับผมต้องบอกไว้กันนิดนึงเพราะว่าตัว keycap เป็นแบบสกรีนมาแล้วนั่นเองซึ่งภายในกล่องนะครับผมจะมีคีย์บอร์ดรุ่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ใช้ชื่อว่า THANATOS นะครับนอกจากนั้นภายในกล่องยังมีตัวสายการเชื่อมต่อครับผมเป็นสาย Type A to Type C นะครับผมความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมรวมไปถึงคู่มือการใช้งานและก็สติ๊กเกอร์จากทาง nubwo ตามสไตล์ nubwo เลยนะครับส่วนวัสดุของคีย์บอร์ดรุ่นนี้ครับผมเป็นแบบพลาสติกหมดเลยนะครับผมแต่ว่าจุดเด่นอย่างที่บอกครับคือมันสวยงามนะเอาจริงๆคือรูปร่างหน้าตาของมันขนาดก็เล็กกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมน้ำหนักก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ กรัมนะครับถือว่าเบาเบาเลยแหละนะถ้ามาถือจริงๆนะครับซึ่งตัว body อย่างที่บอกไปครับผม body ของคีย์บอร์ดจะมีอยู่สามแบบนะตัวเคสของมันนะครับตัว top case มันจะมีสีดำนะครับผมสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับผมแล้วก็ตัว keycap ก็จะเปลี่ยนไปตาม body ของสีที่เราเลือกมาด้วยนะฮะซึ่งถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นไปได้เลยนะผมว่ามันสวยทั้งสามแบบเลยนะครับในส่วนของ keycap ของรุ่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง เป็นแบบ เอ บี เอส ครับผมตามสไตล์ nubwo ทั่วไปเลยเป็นแบบ Double Shot นะครับผมแต่ว่าตัวภาษาไทยของรุ่นนี้จะเป็นแบบสกรีนมาแล้วนะครับผมฉะนั้นถ้าหากเอาไปเปิดไฟใช้งานคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าไฟไม่ทะลุไม่ต้องแปลกใจ นะครับผมเพราะว่ามันสกรีนมาแล้วนะไฟมันจะไม่ทะลุนะครับจะทะลุแค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะฮะและส่วนของปุ่ม Space Bar ก็จะมีตัวโลโก้ nubwox นะครับผมประดับมาให้ด้วยนะก็ตามสไตล์ nubwo เลยนะครับส่วนด้านหลังของคีย์บอร์ดนะครับผมออกแบบมาค่อนข้างจะเรียบง่ายมากๆนะครับผมก็จะมีโลโก้ nubwo อยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็จะมียางกันลื่นสี่มุมนะครับซึ่งเดิมทีคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับผมก็จะถือว่าเขาจะยกระดับของคีย์บอร์ดมาแล้วมันจะเป็นนูนๆนิดหน่อยตรงนี้นะครับผมซึ่งยกมาให้ระดับหนึ่งแต่ว่าสามารถปรับเพิ่มได้อีกสองระดับที่ตรงนี้เลยนะครับผมรวมไปถึงด้านหลังตรงนี้จะมีที่เสียบสาย Type C ด้วยนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับซึ่งเอาไว้สำหรับเสียบการใช้งานคีย์บอร์ดนั่นเองนะฮะซึ่งรุ่นนี้เป็นการใช้งานแบบเสียบสายเท่านั้นนะไม่มีบลูทูธหรือว่าไร้สายอะไรทั้งนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับผมตัว body ด้านหลังของเขานะฮะมันจะมีในส่วนของที่เก็บสายมาให้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าเจ๋งมากๆนะตรงนี้เพราะว่าหากคุณเอาไปใช้งานแล้วอยากให้โต๊ะมีความเป็นระเบียบเนี่ยเก็บสายได้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้สาย Type C ที่แถมไปให้หรืออาจจะใช้ coil cable แยกก็ได้นี่แล้วแต่ความชอบเลยส่วนตัวสวิตช์ที่เขาให้มาของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ Blue กับ Red Switch นะครับผมไม่สามารถทำการ Hot Swap ได้นะครับผมต้องเน้นย้ำกันนิดนึงเผื่อซื้อไปแล้วอาจจะเข้าใจว่ามัน Hot Swap ได้รุ่นนี้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับฉะนั้นหากใครชอบเสียงแบบไหนชอบ feeling การกดแบบไหนก็เลือกดีๆตั้งแต่ตอนแรกเลยนะผมระหว่าง Blue กับ Red นะครับซึ่งในเรื่องของสวิตช์เขาเคลมมาว่ากดได้ถึงห้าสิบล้านครั้งก็ค่อนข้างจะคงทนเอามากๆ ส่วนเรื่องของโหมดไฟรุ่นนี้ครับผมจะเป็นแบบ mini อาร์ จี บี นะครับผมอย่างที่บอกไปนะก็คือมันจะล็อกแถวล็อกสีมาเรียบร้อยแล้วนะผมไม่สามารถเปลี่ยนสีไฟได้นะครับโดยแถวที่เขาเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบแถวแนวนอนนะผมก็จะแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าที่เป็นรุ่น เอ็กซ์ แปดร้อย นะครับผมที่จะเป็นแถวแนวตั้งใช่ไหมอันนี้จะเป็นแถวแนวนอนนะครับแต่สามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ครับผมโดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มทับนะครับผมหรือปุ่มคอคนนะฮะสามารถเปลี่ยนโหมดไฟได้ถึง สิบหก โหมดเลยนะครับผมอันนี้คือจากการเปลี่ยนตรงคีย์บอร์ดนะครับสามารถเปลี่ยนที่ สิบหก โหมด แล้วก็สามารถปรับความสว่างของโหมดไฟแล้วก็ความเร็วของโหมดไฟได้ที่ฟังก์ชันแล้วก็ตัวปุ่มลูกศรเลยนะครับผมลูกศรขึ้นลูกศรลงก็จะเป็นการปรับความสว่างนะฮะแล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็นความเร็วของโหมดไฟต่างๆนั่นเอง ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆของคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับผมก็ถือว่ามีมาให้แบบทั่วไปครบครันไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันมัลติมีเดียนะผมก็มีมาให้ใช้งานนะผมที่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะก็กดฟังก์ชันแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง ได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดมากๆของรุ่นนี้ผมถือว่าผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆของคีย์บอร์ดรุ่นนี้เพราะว่าหลายคนก็เป็นคนที่ใช้งาน MacBook ใช่ไหมฮะอาจจะไม่ได้ซื้อไปเล่นเกมแต่ว่าซื้อไปใช้งานทั่วไปแล้วใช้งาน MacBook เนี่ยรุ่นนี้รองรับ Layout ของ macOS ด้วยนะผมโดยการกดฟังก์ชันปุ่ม M นะผมก็จะมีไฟแสดงสถานะ แอล อี ดี สีแดงขึ้นมาตรงมุมขวานะฮะก็จะเป็นการใช้งาน Layout ของ MacBook นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Option ปุ่ม Command นะครับผมก็สามารถใช้งานแบบ MacBook ได้เลยรวมไปถึงฟังก์ชัน Windows Lock ก็มีมาให้ด้วยนะผมหากใคร ใช้งาน Windows นะครับ ทีนี้เรื่องของซอฟต์แวร์ครับผมรุ่นนี้มีซอฟต์แวร์ให้ปรับใช้งานด้วยนะครับ สามารถปรับใช้งานเรื่องของ macro การตั้งค่าโปรไฟล์ต่างๆ การตั้งค่าปุ่มหรือการตั้งค่าโหมดไฟก็สามารถใช้งานตามสะดวกได้เลยนะครับผมมีซอฟต์แวร์ให้ใช้งานนะรุ่นนี้สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ nubwo dot co dot th ได้เลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของคีย์บอร์ดรุ่น เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดที่เรียบง่ายนะฮะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมเพราะว่าใช้งานก็ง่ายเป็นแบบไฟมินิ อาร์ จี บี กดปรับเปลี่ยนได้ง่าย ๆ เลย จุดเด่นหลักๆของคีย์บอร์ดรุ่นนี้คือเรื่องของตัว pattern สีที่ผมว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ เอาจริงๆคือมันถือว่าเรียบหรูเลยนะฮะ หากไม่เปิดไฟใช้งานก็ถือว่าสวยงามมากๆแล้วนะครับผม เอาง่ายๆว่าแต่ละสีเนี่ยมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปนี่แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยว่าชอบแบบไหน ซึ่งหากใครสนใจคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะผมสามารถสั่งซื้อตามช่องทางออนไลน์ของเราได้แล้วนะครับผมหรือจะเป็นร้านค้าต่างๆนะผมที่ขายอุปกรณ์ไอทีชั้นนำนะฮะหรือทักมาที่แฟนเพจ nubwo Gaming Gear ก็ได้ สามารถทักมาได้เลยหากสนใจในตัวนี้นะครับก็สำหรับคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะผมไม่ได้มีอะไรมากนะผมรีวิวก็คงจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปคอนเทนต์อะไรหรือรีวิวสินค้าอะไรใหม่ๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกันขอบคุณทุกคนมากที่ตามรับชมนะครับผมเจอกันฮะสวัสดีครับ